สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามในช่อง Big จิ๋ว ชาแนล เนาะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พี่อ้อยเข้ามาดูไลฟ์สด ที่บ้านลุงพลป้าแตน พี่อ้อยยังมีความคิดและความหวังว่าอยากจะเป็น YouTube อีกช่องหนึ่งที่ ได้นำสินค้า ที่ไปลงอยู่ที่บ้านกกอก นำสินค้ามาขายเพื่อเป็นรายได้ให้ให้ตัวเอง พี่อ้อยก็ได้แค่มาถ่ายทอด ไม่สามารถดึงออกมาจาก ดึงโหลดอะไรมาได้เนาะเพราะพี่อ้อยไม่เก่งเนาะพี่อ้อยก็เลยจะต้องมาเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงถ่ายวิดีโอตอนที่ลุง เขา ให้โปรโมทสินค้าที่อยู่บ้านกกอกเนาะ เอาเพื่อนๆก็ดูเอานะคะ เนี่ย
ก็ ขอบคุณนะครับ
พี่อ้อยจะมีโอกาสสักครั้งไหมที่ได้
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ทนฟังนะครับที่ทนฟังผมร้อง
ไปนำสินค้าของ
ร้องถูกบ้างผิดบ้างก็ขออภัยนะครับ
ลุงพลมาลงในไลฟ์สดช่อง YouTube
ยาอาชีพเมื่อไหร่จะรับ
พี่อ้อยก็ยัง
รีบรับ
ตั้งความหวังอยู่นะคะว่า
เอ้าที่ไม่ยากอย่างน้องลำโพงข่อย
สักวันหนึ่งพี่อ้อยก็คงจะ
เอาลำโพงเล็กไปกับเฮียเป็นบ่ได้ เอ้าลำโพงเจ้าไปใส่
ได้นำสินค้า ที พี สกินของลุงพลป้าแตน
ฮะ ลำโพงนี่มันเสียบมันมัน
มาสร้างรายได้ให้กับตัวพี่อ้อยเอง
ไฟมันบ่มี เออลำโพงอยู่พี่ลำโพงอยู่
พี่อ้อยสั่งของลุงพลป้าแตนมาใช้แล้วนะคะเพื่อนๆ ใช้ดีมาก
โอ้เชอพัดสวยจังเลย Good morning. How are you today?
มันคงไม่ผิดเนาะที่เรามา ส่องในโทรศัพท์อย่างนี้
อ่ะแกะสติกเกอร์ออกให้แน่น้ำหลังหลานนะ ในประถุงนะแกเอาในโอ้ยนะเห็นที่เป็นของใหม่อะไรเจ้าก็ได้
อันนี้ไลฟ์สดที่ หน้าองค์ปู่และลานพระพรหมเนาะ
เห็นโตให้เป็นสติกเกอร์บอกบอกลอกออก
ที่อยู่บ้านลุงพล พี่อ้อยก็ทำได้แค่นี้
เอาไปให้
อยากจะไปเป็นคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงนั้น
นางฟ้าตัวน้อยนะ อ่ะไปไป
แต่พี่อ้อยก็คงไม่มีเวลา
สะแอวเลยอีกวัน
เพราะเพราะพี่อ้อยมีภาระมากมาย ที่จะต้องหาค่าใช้จ่ายในครัวเรือนให้ได้ บางทีพี่อ้อยก็ท้อ แต่ท้อแล้วพี่อ้อยมาดูน้องสองคนเขาสู้
หนาวป่ะครับ หนาวไหมทุกท่าน
พี่ก็ต้องสู้
ลุงอะหนาวไหม
สู้ในรูปแบบของพี่อ้อยเอง
เริ่มหนาวแล้วเริ่ม
ว่าพี่อ้อยจะไปรอดได้แค่ไหนเนาะ
ก็จะเริ่มสั่นแล้วหนาว
ก็ดูเอาน้องสองคนเป็นตัวอย่าง
อากาศมันเย็นนะมันไม่มีลมยิ่งลมยิ่งหนาว
เขาเจอปัญหาอะไรมากมาย แต่น้องทั้งสอง เขาก็ยืนคู่เคียงคู่กันไปได้ แต่พี่อ้อยไม่มีใคร เหมือนสู้อยู่ ตัวลำพังคนเดียว เหนื่อยไหมเหนื่อย เหนื่อยแต่ก็ไม่ท้อ ท้อได้แต่ไม่ถอยนะ
ก็ตอนนี้ให้ทุกคนคุยกับ เอฟ ซี นะ ผม เอฟ ซี ก็ดีกว่า
หวังว่าสักวันหนึ่ง เราจะเป็นอีกหนึ่งคน ที่ไปยืนอยู่ณจุดนี้หน้าบ้านลุงพล อยากเป็นแม่ค้าออนไลน์ แม่ค้าขายสินค้านะ ทำช่อง YouTube ขึ้นมาเพื่ออยากจะสร้างรายได้ อยากหวังพึ่งตัวเองให้มากที่สุด แม่ฮันนี่ไม่เห็นขึ้นเลย แม่แม่ฮันนี่ก็คงคิดว่าเราหายไปไหน เราไม่ได้หายนะเพื่อนๆ เราก็ดูแก ทุกครั้งที่แกขึ้นไลน์แหละ แต่บางบางครั้งเราก็ เป็นช่วงที่เรายังไม่อยากจะพูดคุยกับใคร เพราะเราผิดหวังกับการ การหาเสียง ช่วยอบต.อยู่เมื่อกี้ เราก็เลย จิตใจยังไม่ค่อย อยากจะ พูดจากับใคร หวังว่าแม่ฮันนี่คงจะเข้าใจนะว่า หนูไม่ได้หายไปไหน หนูก็อยู่ตรงนี้แหละ ดูแม่ทุกครั้ง กด กดไลค์ให้แต่ไม่คอมเมนต์
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านเลยพี่น้องเอ้ย
เพราะมันมีบางคนที่พูดขึ้นมา อะไรที่เราไม่สบายใจแล้วก็ นอนนาเหมือนบ่าวชิดบอกเลยเพื่อนๆ อ้าว กล้องใคร อัดคลิปให้มันได้แปดนาทีเนาะ เพื่อหายอดชั่วโมงลงในช่อง YouTube เผื่อเรามีผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน ซับ เราก็จะเปิด ไลฟ์สดในช่อง YouTube เราได้ เพื่อนๆก็ทนทนดูหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเลย วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชองค์ชูเกื้อหนุนหนุนนำบบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกคงโบส่วนจงเมตตา คุ้มครองเถิดนา เทพเทวา ให้มาบันดล
ย่าย่าโอเคขาขึ้นขาขา ขายกขึ้นสูง
<laughs> ตอนนี้พี่นาที
ยกขาสูงยกขาสูง
ย่าอาชิ
ป๋าดิป๋ายังกล้าเลย
กำลังหัด รำ เพื่อรำถวายองค์ปู่ปาริจิตที่ได้ยอดซับห้าหมื่นซับแล้ว ดีใจกับพี่นาทีด้วยนะคะ <laughs> น่ารักเลยคนไทยไม่เคย ไม่เคยรำนะ แล้วก็ <laughs> มาหัดรำ <laughs> คนไม่เป็นก็คือคนไม่เป็นนะบังคับให้เป็น ก็คือ
ย่าไหมปัดปัดไปปัดมาเร็ว
สมพรเฮาเออสมพรสมพรเฮาเออ ยั่วยั่ว
ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มค่ะคุณลูก
คือปาริจิต น้องชู คนโตยังไม่เป็นและเด็กกันนะ เดี๋ยวคลิปนี้พี่อ้อยก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ